Hi ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสู่รายการ Bear Box นะคะในช่วงของหมีไลฟ์สไตล์นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีเช่นเคยค่ะ เพราะว่าชีวิตดิฉันนะคะ ก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่โรงเรียนนี้ เรื่อยไปเรื่อยไปนะ นั่นแหละค่ะวันนี้วันเสาร์ แล้วมาโรงเรียนทำไม เด็กกิจกรรมอะค่ะวันเสาร์ก็ต้องเข้าโรงเรียนนะคะก็ตอนนี้สถานการณ์ชีวิตของดิฉันช่วงนี้นะคะ ก็คือว่ามีงานเข้าแปลอักษร ของจังหวัดกาญจนบุรี เป็นงานกีฬาแห่งชาติ แล้วทีนี้เขาก็ติดต่องานเข้ามาว่าให้ทางสวนกุหลาบปทุมเนี่ยทำเพจแปลอักษรไปให้โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งน่าจะชื่อโรงเรียนวิสุทธรังสีเออ ขึ้นแปลอักษรในงานกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี แล้วซึ่งงานอะ เร่งมากมึงเร่งจนแบบ คือในวงการการแปลอักษรเนี่ยเขาจะมีการเตรียมตัวเตรียมภาพนะ คือเชียร์มันจะแบ่งออกไปสองสองประเภท ก็คือเป็นเชียร์ที่ใช้ movement ร่างกายเช่นผู้เช่นพัดอะไรเงี้ย แต่เชียร์และแปลอักษรนะมันเป็นการใช้เพจที่แปลอักษรเป็นภาพเหมือน มันจะต้องมีการใช้ ทีมงานสตาฟเชียร์ในการทำภาพแปลอักษรออกมา อย่างเช่นอย่างเช่นงานหนึ่งแปล สี่สิบ รูป สามสิบ รูป ก็ต้องให้น้องในทีมเชียร์เนี่ยเขียนรูปแปลอักษรขึ้นมา มันใช้เวลาเป็นเดือน
No.
แต่งานนี้ใช้เวลาทำทั้งหมด สี่ วัน เตรียมงานแล้วดิฉันมีหน้าที่เอาทรัพยากรพวกนี้ ไปกาญจนบุรีเพื่อที่ไปสอนเด็กโรงเรียนวิสุทธรังสีขึ้นแปลอักษรงานกีฬาจังหวัด ไปดูบรรยากาศทำงานค่ะ ตอนนี้นะคะ สภาพของเด็กเชียร์สวนกุหลาบปทุมนะคะ ก็จะเอือดเอือดนิดนึงนะคะ เพราะว่าทำงานมาแล้วสองวันนะคะ ซ่อมเพจทำโค้ดนะคะ ทุกอย่างอย่าเรียกว่าทำเรียกว่าเสกดีกว่า ไปดูกันค่ะบรรยากาศการซ่อมเพจกำลังจะเดินไปดูน้องอุปกรณ์ วันนี้วันเสาร์นะคะ น้องๆยังทำงานอยู่นะ ก็จะได้ยินเสียงแตรเป่า มาจากห้องดนตรี เป็นเด็กดนตรีนะคะ มาซ้อมกันเสาร์อาทิตย์
Popcorn.
เช็คเพจกันอย่างขมักเขม้นนะคะ ก็จะมีรุ่นพี่คอยเช็คเพจ ตรวจตรางน้องๆนะคะ ว่าซ่อมดีไหม ไฮกระเทย และบรรดาอีแก่ทั้งหลายนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่ไปไหนค่ะงานการไม่ทำผู้ชายไม่ไปไม่หานะคะ เข้ามาช่วยน้องทำเพจ โอ้ยระวังกระดูกกระเดี่ยวเนาะนี่อุปกรณ์ไม่ได้มีแต่เพจนะ มีธงมีถุงนี่น้องเขาเตรียมไว้กันคลุมคลุมเพจกันฝนตรงฝนตก เดี๋ยวไปดูเด็กโค้ดกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นภาคส่วนของเด็กอุปกรณ์นะคะ ก็จะทำงานอยู่หน้าห้องเชียร์ ส่วนเด็กโค้ด อยู่ห้องคอม เป็น part การสอนงานของดิฉันเองนะคะ โค้ดก็คือการทำภาพก่อนการขึ้นแปรอักษรนั่นเองอ่า ก็จะมีบรรดาอีเด็กนักเรียนนะคะ ที่ทำการฝึกเรื่องของศิลปะต่างๆนะคะ ดิฉันทุบมันตั้งแต่เยาว์วัยนะคะ ก็เติบโตขึ้นมานะคะ เป็นฝ่ายโค้ชที่พร้อมที่จะเสิร์ฟภาพแปรอักษรต่างๆ ในงานกีฬาในงานแปรอักษรต่างๆนะคะ ขณะนี้อยู่ในห้องคอมแล้วนะคะ ฮายพวกเด็กโค้ช หน้าตาเคร่งเครียดนะคะ ว่านั่งส่งงานกันมาวันสองวันแล้วนะคะ ต้องปิดงานให้ได้ไหนขอดูซิ วิน้องทำอะไรไหนดูซิ อ๋ออีโมจิ เด็กพวกนี้มันไม่ธรรมดาหรอก ดูข้ามกระแสหน่อยสิ มึงซูมเข้าให้กูหน่อยไม่ได้เหรอ ก็ดูท่ามกระแสหน่อยแล้ว โอ้ยเด็กพวกนี้มันเก่งนะคะ นี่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  เด็กพวกนี้ก็จะเอา ภาพ ที่เราทำการตัดต่อ Photoshop นะคะ มาจัด ใส่เป็นพิกเซลตามสีที่เพจเมื่อกี้ที่เราไปดูเพจอ่ะมีสีมันจะมีสี่สิบสี น้องก็จะทำรูปเป็นพิกเซลนะคะ โดยแปลงเป็นสีสี่สิบสีของเราอืม บอกเลยว่าขั้นตอนการทำแปลอักษรไม่ง่ายเลย เพราะว่าอีเด็กพวกนี้ต้องเรียนรู้การทำศิลปะ เรียนรู้การแตกสี เรียนรู้การใช้โทนสี การจัดองค์ประกอบภาพมัน มันเป็นอะไรที่เป็นวิชาชีพหนึ่งที่เด็กพวกนี้ต้องเรียนรู้เพื่อมาใช้งานเชียร์ นี่ ไฮน้องชินา เทพฟอนต์นะคะ พูดน้อยต่อยหนักนะคะ นางจะทำฟอนต์เก่งมากคนนี้นะคะ ไฮ เช้าวันอาทิตย์นะคะ สิบเอ็ดโมงกว่า นะคะ เสียงดังแต่เช้านะคะ นี่บ้านดิฉันเองนะคะ ถ้าจำกันได้ เสียงดังกันแต่เช้าเลยนะคะ โวกเวกนะคะ อีเด็กๆน่าจะมากันแล้ว วันนี้นัดถ่ายโค้ดค่ะ ถ่ายโค้ดคืออะไร ทำโค้ดเมื่อวานเป็นรูป ถ่ายโค้ดก็คือเปลี่ยนจากรูปเป็นตัวเลข เดี๋ยวไปดูกัน ไฮ <laughs> สภาพเอือดสัตว์ มีโค้ดแปลอักษรในงานนี้ปกติเขาจะไม่ให้ดูกันก่อนเพราะว่ามันเป็นความลับแต่ว่าอันนี้น่าจะออกจากหลังงาน ก็เป็นโค้ดตามที่ลูกค้าสั่งนะฮะ แล้วก็ทางทีมกราฟิกก็จะทำแล้วโค้ดเนี้ย ก็จะถูกตัดแล้วก็แบ่ง ให้แรงงานนรกนะคะโรงงานนรกนะคะ ช่วยกันถ่ายโค้ดตัวตึง ตึงแค่ไหนตื่นยังเนี่ย สภาพเหมือนคนยังไม่ตื่น น้องๆทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะคะส่วนดิฉันทำอะไรเหรอคะ เล่นเกมค่ะ รออะไรล่ะคะไม่ใช่หน้าที่ดิฉันนะคะ หน้าที่ฉันจะเริ่มหลังจากที่หน้าที่ของพวกมันเสร็จแล้ว บินยังโดดเดี่ยวหมาป่าเดียวได้ไหมคะอ๋อไม่ใช่หมาป่าด้วยเป็นหมูป่านะคะ แน่ ตอนนี้ก็ในขณะที่พวก
โคตรยากเลย
อ๋ออย่าพูดแทรกสิคะกำลังอัดคลิปอยู่ไม่มีมารยาทเลย ก่อนที่พวกมันจะทำเสร็จนะคะดิฉันขออนุญาตนะคะเล่นเกมนะคะไม่ได้มีเวลาเล่นเกมเลย วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะคะขออนุญาตเล่นเกมก่อน ไหวไหม เดี๋ยวก่อนดูงานหน่อย
ครับคุณแม่
นั่งมากี่ชั่วโมงละ
มาเรียนนี่เหรอครับ
สิบ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปส่งเอง
สงสารนะ
สวัสดีครับ
เออไหวไหมทุกคน
ไม่ไหว
ดิฉันก็นอนดูมาตาลดายาวไปค่ะพวกงานดิฉันยังไม่เริ่ม เวลานะคะ ขณะนี้นะคะทุกคนได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผู้เหลือรอดชีวิตของเรามีอยู่เท่านี้นะคะ
กลับบ้าน
เออค่ะมึงดูเวลาด้วยค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์ค่ะมึงต้องเรียนกันค่ะ ขอบคุณนะคะคาราวาน ทีมเชียร์และแปลอักษรสวนกุหลาบปทุมนะคะที่ร่วมแรงร่วมใจกันมาจนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะกลับบ้านค่ะพ่อแม่มึงจะแหกอกกูแล้วนะคะ โอเคค่ะนี่นะคะชมหน้าเบื้องหลังของการทำงานเชียร์และแปลอักษรนะคะที่ดิฉันนะนะดูมาตาลดาครึ่งเรื่องแล้วนะคะก็ยังทำงานกันนะไม่เสร็จเลยนะคะแต่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เท่ากับว่า process ทั้งหมดที่เห็นตอนนี้พร้อมแปลอักษรแล้ว next station นะคะ stage ของฉันค่ะ ซ้อมเด็กพวกนั้นให้แปลอักษรเป็น
stage ของเราเนี่ย
อ่า stage ของพวกเรานะคะ ไปค่ะ เบ้ ไฮ โบกมือหน่อย ข้าวของเต็มรถเลยค่ะ ขณะนี้นะคะ วันที่ แปดบ่ายโมงสี่สิบเก้านะคะกำลังเดินทางไปกาญนะจ๊ะรูบีนะคะ ปกติไปแต่เที่ยว ครั้งนี้คือครั้งที่ไปแล้วทำงานจริง ๆนะคะ ก็จะมี สตาฟเชียร์เท่านี้นะคะ ที่เป็นศิษย์เก่านะคะ น้องดา นี่แล้วก็เดดอมนะคะ เราอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ แล้วก็พวกเราสองคนรวมเป็นสี่คน จะไปสู้รบปรบมือกับโรงเรียนวิสุทธรังสีนะคะ อ่านประวัติคร่าวๆนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ตำนานร้อยกว่าปีนะคะ เราจะต้องไปสู้รบกับเด็กวิสุทธรังสีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเด็กวิสุทธรังสีนั้นจะเฮี้ยว ได้ใจ จะแสบซีดแค่ไหนนะคะ ก็จะพยายาม ใช้ช่วงทุกช่วงเวลาที่มีนะคะ ในการสอนน้องๆนะคะ คือตอนนี้ตารางมันไม่นิ่งเลย แล้วก็ฝั่งทางฝั่งทางนู้นที่เขาเตรียมงานให้เราก็ยังไม่นิ่งนะคะ สรุปออกมาตอนนี้ก็ยังไม่มีเด็กที่จะขึ้นแปลอักษรให้เรานะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของเราหรอกค่ะ ไม่มีเด็กขึ้นแปลเราก็แค่ส่งโค้ดนะคะ แล้วเราก็ไปเที่ยวน้ำตกกันไหม <laughs> ไปเที่ยวสวนสัตว์กันไหม มึงเวลามันน้อยแบบ เอาจริงๆที่เราเห็นคลิปตั้งแต่ต้นนะจนถึงตอนนี้ใช้เวลาไม่ถึงสี่วันในการตระเตรียมงานทั้งหมด แกในทางการวงการแปลอักษรเขาเรียกเสกนะ มันไม่มีที่ไหนทำให้แกหรอกนะ เอาจริงๆ แต่สมปทุมทำค่ะ เพราะมันหิวเงินค่ะ หิวเงินค่ะ เข้าใจไหมว่ามันหิวเงิน เดินทางค่ะ
Popcorn.
ขณะนี้ห้าโมงเย็นค่ะ พี่ทะเลถลายสุดไหม วิวัฒน์แต่ดูเหมือนจะเป็นงานใหญ่นะ เพราะมีการติดธงโลโก้ แล้วก็มี อีน้องปลายี่สกอ่ะ ที่เป็นมาสคอตอ่ะ บริเวณละแวก ถึงสนามกีฬาแล้วค่ะตอนนี้ กลับบ้านกัน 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 อยากนอน
No.
ถึงสนามแล้วนะคะ ที่เราจะต้องมาพิชิตนะคะ สนามกีฬากลีบบัวเป็นสนามกีฬาประจำจังหวัดของจังหวัดกาญจนบุรีพวกเราเข้าเฟรมหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาเพลทนะคะ ไปลองวัดดูไปลองนั่งดูว่าจะสามารถนั่งได้ไหมแต่เขาถ่ายรูปส่งมากับถ่ายความสูงของขั้นบันไดแล้วแหละคำนวณแล้วก็น่าจะนั่งได้ นะคะ ไปทำงานที่เรารักกันเถอะ
Na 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 moonlight, na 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 in the sky, na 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 you say, na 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 popcorn.
อืม ที่เห็นหน้าเครียดนี่ไม่ใช่อะไรนะ จังหวัด วัดขั้นบันไดผิดสเกลมาเหมือนวัดได้ตาเปล่า
หายไปห้าเซนบ้าบอ
หายไปห้าเซนปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแถวล่างสุด ถูกกินถูกซ้อน
No.
ภาพที่ทำมาก็จะได้เห็นไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนทำอะไรไม่ทันแล้ว วายวาย เออ ภาวนาแล้วกันเนาะ
ภาวนา
ภาวนาแล้วกันเนาะเออภาพมันก็จะออกมาแหละแต่มันก็จะอาจจะไม่เต็มร้อยตามที่เราวาดหวังไว้อืมเพราะว่าข้อมูลของคนให้ข้อมูลก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาให้ข้อมูลเรามา ไม่ถูก ไม่ถูกเนี่ยมันเป็นการประสานทำงานแล้วก็ประสานงานที่ ต้องลงต้องลงสนามเอง ถ้าไม่ลงสนามเองก็ไม่ทันด้วยงานมันเร่งด้วยเนาะอืม โอเค ตอนนี้เราน่าจะแก้ปัญหาได้แล้วครับขนเก้าอี้อีกประมาณแปดล้านแปดล้านตัวค่ะอีดอก จบของ part การตีตบตีกันหน้าสแตนค่ะ จากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนำพาสู่การอุดช่องรั่วรอยรั่วที่ยิ่งใหญ่นะฮะ ประสบการณ์ช้างยึดของคนแปลอักษร
เหมือนเราสร้างสแตนขึ้นมาใหม่เลยอ่ะ
มันเหมือนการเอาเก้าอี้มาทำสแตนแต่ละขั้นใหม่ทั้งหมดเพราะแก้ภาพไม่ทันแล้ว ขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนวิสุทธรังสีนะคะ ยังไม่เห็นหน้าเด็กเลย แล้วก็ยังไม่รู้ที่ด้วยว่าหอประชุมอยู่ตรงไหนนะคะตอนนี้อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่น่าจะออกจากโรงเรียนเรียบร้อยแล้วขึ้นรถสิบล้อมาแล้วแต่ว่าตอนนี้นะคะวิทยากรนะคะก็คือเดินเที่ยวชมโรงเรียนก่อนนะคะยังไม่ตื่นดีหรอกแต่ก็อ่ะสักหน่อยเดินขอชมโรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนกว้างมากโรงเรียนกว้างมากเราหมุนรอบนี่
เกินไปอ่ะใหญ่
แกนี่มันเป็นงานมันเป็นงานใหญ่จริงๆนะขนาดที่โรงเรียนอะ ยังมีอีปายี่สกเลยอะนางชื่อน้องมัสยาเป็นมาสคอตประจำงานกีฬากาญจนบุรีเกมครั้งที่ สี่สิบแปด งานดีจริงๆงานใหญ่จริงๆการจัดการยอดเยี่ยมสุดๆไปเลย ว้าว มึงร้านเขามีที่ขายของทุกหัวระแหงมึงดูคาเฟ่ร้านเขา เตี้ย ชื่อคาเฟ่ safe zone แล้วเด็กนั่งในคาเฟ่ได้ด้วยนะ
ใช่โรงเรียนเราไล่
เป็น safe zone สำหรับเด็กบางโรงเรียนนะคะมีคาเฟ่ไว้สำหรับให้แขกบ้านแขกเมืองนะคะ
No.
ชื่อยอดสมปทุม บรรยากาศดี เชี่ย มึง มันคือคาเฟ่อะ มีคาเฟ่ในโรงเรียนด้วยอะเจ๋งว่ะ เชี่ยโรงเรียนไม่ได้ใหญ่ธรรมดา ใหญ่สัตว์ มันเป็นโรงโรงเรียนใหญ่ขนาดใหญ่พิเศษอะ เด็ก เด็กห้าพันกว่าคนก็ต้องใหญ่ปะแต่ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปดูหอประชุมที่เราใช้ซ้อมกันนะเขาบอกอยู่อาคารเจ็ด อาคารเจ็ดคือตรงไหนก่อน รถอุปกรณ์มาถึงแล้ว ไอเด็กๆก็มาแล้วเมื่อกี้ลองคุยกับน้องประมาณครึ่งหนึ่งน้องส่วนใหญ่พูดว่าสมัครใจมา มึงโกหกปะเนี่ย มึงสมัครใจมาทำอะไรกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องๆจะไหวไหม ตื่นเต้นว่ะ
จะมาดูกัน
กระดาษตักซ้อมมาแล้วค่ะ เด็กทุกคนบอกเขาบอกว่าเขาสมัครใจมาหมดเลย
ใช่ ไม่มีใครบังคับมา
มึงสมัครใจมาทำอะไรกัน <laughs> เดี๋ยวมาดู ยากปะ ไม่ยาก เย่เด็กเรียนแม่งตึงว่ะตึงเลยเยี่ยสมุดสีกูยับเลยเป็นไงตึงเลยปะล่ะ
Popcorn.
ฮะเดวันค่ะเดวันค่ะหน้าเอือดกันทุกคนแต่ว่าไม่ได้เอือดเพราะว่าเด็กนะคะเด็กวิสุทธรังสีอีดอกเด็กวิสุทธรังสีค่ะน่ารักมากเนาะดาเนาะ
ใช่ น่ารัก ไม่ดื้อเลย
วันนี้ใช้น้องทำลายสถิติหนึ่งร้อยห้าสิบคนเปิดหกนาทีสิบห้าวินาทีต่อหนึ่งลูก
มันตึงหรือเปล่า
วันที่สองนะคะของการมาทุบเด็กวิสุทธรังสีนะคะมันจริงๆมันเรียกว่าทุบไม่ได้หรอกเด็กมันโอเคอยู่แล้วว่าเรียบร้อยวันนี้เราจะมาเช็คความเรียบร้อยกันนะในเรื่องของการยกเพลทนะการหมุนเพลทให้ตรงกันมากขึ้น กะว่ามาที่นี่จะลดน้ำหนักอ่ะอีโดนข้าวแกงกับเช้า และ
ตาไทยปัง
คาเฟ่มึงคาเฟ่ที่นี่เลิศอ่ะ safe zone คาเฟ่ มันเป็นคาเฟ่ของนักเรียนจริงๆอ่ะนักเรียนเข้าไปนั่งได้เขาไม่ได้จำกัดว่ามีแต่แค่อาจารย์นั่งได้เข้าได้นักเรียนเข้าไปนั่งได้ค่ะเพราะคือคาเฟ่ของเขา เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าอีเด็กคนนั้นมาหรือยัง เด็กๆกินข้าวกันอยู่ค่ะ ชุดผ้าไทยเวอร์เข้าคู่ไหม ตีมผ้าไทยป่ะ <laughs> เราเด็กๆกินข้าวอ่ะเดี๋ยวจะซ้อมกันวันนี้เด็กๆมันน่ารักอยู่แล้วอ่ะไม่ห่วงเรื่องเด็กหรอกห่วงแม่งก็เรื่อง stand เรื่องแม่งานเรื่องการจัด sequence นี่แหละ อ่าพี่ดานับกระดาษตักวันนี้เราใช้กระดาษตักจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า เสมือนแปลจริงค่ะเดี๋ยวเราลองจะลองจับเวลาดูว่าน้องเปิดทันไหม
ได้แล้ว
ซึ่งเด็กที่นี่ใช้เวลาเฉลี่ยในการเปิดเพจหนึ่งต่อยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบคนอยู่ที่หกนาทีสิบห้าวินาทีซึ่งเป็นเวลาที่ดีมาก แต่ organize จะเอาให้เร็วกว่านั้นอีกซึ่ง ไม่ได้ค่ะ ทำได้แค่นี้ค่ะ พวกมันเปิดกันแล้วค่ะเลย เลิศเอาจริงๆคุมง่ายกว่าที่คิดมากประทับใจที่ได้เด็กเซตนี้มาแต่เดี๋ยวต้องไปไฟกันเรื่อง stand เพราะว่าเมื่อวานเรื่อง stand ปวดหัวมาก
หนูต้องไปไหว้พระภาวนาแล้วปะ
มึงเป็นอิสลาม อิสลามไหว้พระ หมูก็แดก หมูไม่ขาดละหมาดไม่เข้าอันนี้ไม่ได้นะคะ
Popcorn.
วันที่สอง
จบไปอย่างเรียบร้อยน้องแปลอักษรหนึ่งชั่วโมงแปลไปสิบภาพ เป็นสถิติที่น่าพอใจมาก
ใช่ เด็ดสุด
พรุ่งนี้ก็ซ่อมอุปกรณ์ค่ะสอนน้องซ่อมอุปกรณ์ ตอนนี้ขอไปนั่ง safe zone แล้วไม่ไหวนะคะคาเฟ่ประจำโรงเรียนนะคะ
น้ำตาลตก
น้ำตาลตกค่ะ
No.
ถึงสนามแล้วค่ะวันจริงค่ะ welcome ค่ะ ขณะนี้บ่ายสองนะคะนี่ staff แปลอักษร all area ค่ะ oh my gosh และนี่ area ของดิฉันค่ะ วงโยกำลังซ้อมอยู่ น้องๆน่าจะขึ้น stand สี่โมงวันนี้คือวันจริงงานมีกลางคืนค่ะสี่โมงน่าจะลงสักประมาณสองทุ่มสี่โมงน่าจะลงสักประมาณสองทุ่ม มาดูกันนะคะว่าวันนี้อีพวกเด็กวิสุทธิวิสุทธรังสีนะคะจะรอดไหม เอาไปไป นี่สบายเว้ย ทีมเราพร้อมแล้วนะคะน้องกำลังทยอยมา เอาละค่ะขณะนี้นะคะสแตนวิสุทธรังสีเต็มสแตนแล้วค่ะ ไอพวกเด็กกระโปรง <laughs> อาจารย์ครับโบกมือหน่อยค่ะ อาจารย์หนึ่งเดียวบนสแตนค่ะแทนเด็ก น่ารัก
Popcorn.
ในที่สุด จบแล้วค่ะ เหลืออีกสามครั้ง ก็จบไปกันแล้วนะคะกับงานแปรอักษรกีฬาแห่งชาติวันเปิดนะคะ ไอพวกลูกลิงทั้งหลายนะคะ เหนื่อยมากนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะชมตั้งแต่ต้นวิธีการทำมาจนถึงท้ายวิธีการนะคะก็การแปลอักษรไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันจะต้องทำงานร่วมกับคนทำงานร่วมกับ organizer ต่างๆต้องมีการตบตีแย่งชิงฟาดฟันนะคะแต่ว่าเราก็พยายามทำให้น้องๆที่ขึ้นแปรอักษรสบายใจสนุกสนานในทุกๆขั้นตอนเพราะว่าน้องๆจะได้ไม่บ่นมากนะคะแต่อีพวกลูกลิงวิสุทธิ์นี่บ่นสุดๆเลยนะคะสุภาพบุรุษวิสุทธิ์ทรังสีสุภาพสตรีศรีวิสุทธิสุภาพสตรีแห่งกาญจนบุรีนะครับขี้บ่นชะมัดเลยค่ะขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับเรามาจนถึงท้ายคลิปนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะปิดคลิปไม่ไหวแล้วบายค่ะ
Popcorn.